ในห้างรถแห่ดิ แม่นบ่ แม่นพอดีเลยฮู้สิได้มีงานทำพาไปสมัครงานไปไหม ในห้างรถแห่ นี่ละแม่นครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ไสอีก
ว่าสิมาสมัครรถไอ้ร้องเพลงรถแห่นำนะครับ
มาสมัครร้องเพลงรถแห่
ครับ
ขายมาหลายปีแล้ว
แม่นบ่
แม่นบ่ เอาแต่ว่าเฮ็ดเพลงอยู่ลงช่องอยู่
ครับ นี่เขาว่าสิมาออดิชั่นได้ป่ะครับ
คือบ่ได้
ผมเห็นมันยางมาตกงานพอดีครับตอนนี้ ครับผม
ร้องเพลงยังนี่
อ่ะร้องเพลงโอ้ยนี่ที่เด็ดเลยครับ
เอาสิ ไม่ใช่ลูกแพรลูกแพรอะไรบ่
ได้ครับได้ครับได้
ลูกแพรลูกแพรอะไรเพลงดังๆเพลงนะเจ็บสั้นดังสั้นดังยังไงนะ
ได้ครับได้ได้
ได้อยู่บ่
อุ้ยผมถนัดเลยครับ
คือบ่นี่เด้นี่
นี่นี่นี่
ไม่ใช่บ่นี่
นี่เอาจัดคอนจัดคอนเนี่ยจัดคอนเนี่ย
เอาอย่างไอ้ก็โอ้โอ้น้ำลงคออันคอเท่ากันเดี๋ยวจะให้กิน เดี๋ยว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 มาทางไหนมาหันมาทางไหนทางบนบ่
บ่ข่อยลืมเขาไอ้ข่อยเราบอกว่าทักเราเป็นนักดนตรีข่อยลืม
โอ้
นักร้องข่อยนี่นักร้อง
โอ้
ไอ้ข่อยแล้วไอ้บ้าบ้าบ้าโอเคน่ารักน่ารักโอเค
หูเรื่องก็
ว่าฮู้เรื่องกันฮู้กันสองคนครับโอเคโอเค
เอาสิท่านห้องได้ห้องเพาะสิรับจะเฮ็ดเพลงให้เลย
ครับ
เดี๋ยวให้ตัดสิน
ครับ
ว่าห้องผ่านหรือบ่ผ่านแต่ผ่านนี่บ่ผ่านเนี่ยมานี่มาทางไหนกลับทางนั้นหล่นมานี่
เราเล่นดนตรีครับเล่นดนตรี
โอ้นักดนตรี
เอาเพลงของลูกแพรเก่าๆนะครับเนาะ
เก่าเก่าเก่าเอาเก่าเอากระโถนบ่
สโลสเลโซเซมาหาผู้สาวมือนี้บ่ได้เมาเหล้าแต่วันนี้อายเมาใจ มาเพื่อสิถามความจริงมันเป็นจังได้ เขาว่าเธอมีแฟนใหม่ เตรียมตัวเตรียมใจแต่งงาน
โอ้
โอเคครับ
ลูกแพรบ่
โอ้คือที่ไหม
ลูกแพรไม่ใช่ไหนบ่
ได้แล้วเนาะครับเนาะ
ไม่ใช่มันกันนะไม่ใช่มันกันนะ
เสียงอยู่ใสเสียง
นักดนตรีนักดนตรีนักดนตรี
ไหมไทยต้องเพลงนี้
อ่า
มีคนเห็นเธอที่เยอรมันแฟนเก่าที่ชื่อสาวจันทร์มีลูกนำกันสองคน เธอทิ้งครอบครัวพวกผัวเก่ามันคนจน
เสียงไหม
ตามหากะบ่เฮ็ดสน มีคนไปเจอที่เยอรมั น
เสียงสุดยอดเลย ว่ามันกินลูกแพร่ไม้ไทยเข้าไป
ลุงรถเป็นเจ๊กับบ้านเลย
ฮะ
ลุงรถเป็นเจ๊กับบ้าน
ลุงรถกับมาอีก
บ้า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 
โอ้ยลุงรถกับมาบันเอากันนะ
บ้าบ้าบ้าลุงรถชีวิตลุงโลสะโดดโดดเด่นแต่เป็นลำเข็นแต่เป็นอากินเรื่องไรน้องนาเกิดมาบ่ถึง ตัวหากิน กินกินแต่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 
โอ้โห
เอกราชมาเอกราช
เอกราชกันมาอีก เอกราชสมรภูมิ เอกราชรอนเมือง่
ที ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง
เสียงเนี่ย
เจ้าของอายเพื่อน ที่แฟนเขาด้วยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง เหมือนเรือที่รอวันลม
เสียงเนี่ย
ยิ่งยงกับมา
ยิงโยกเข้ามาอีก เกินฮะ
ยิ่งยงกับมา
ยิงโยกเข้ามา อาดมาเนี่ย มาแล้ววันนี้
ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โทษสีน้องมาขายตัว
ยิงโยกเข้ามา
พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว
มันจะเฮ้ย
ขายตัวมัวชายในบ้าน
ยิงโยกเข้ามาบ้านนี้
เขารับอยู่เขารับอยู่เขารับอยู่
เดี๋ยวท่านรับเราถามปัญหาก่อน อะไรท่านเรียกรับอยู่ป่ะ
นะครับไปเลยครับ
โอ้ยผมคุยเอ้ย ไปสักเจ้าไปสัก ไปไปไปได้แล้วมารับว่ะมารับไปให้มันหันเลย
ไปยุ่งเต้นมาก่อนก็ได้ปะ
เออไปที่เจ็บมากกว่า
ไปยุ่งเสียเลขก็ได้ไปยุ่งไอ้มูยังก็ได้
ทำหน้าสุรินทร์ก็รับสมัครอยู่
ก็ได้
ไปไป โอ้ย นายซาด